ไอ้พ่อค้า
ครับผม
เอาไอ้อย่างมากินหน่อยสักเต็มตัวเลยบอเนี่ย โอ้โหนี่บักสีนี่ก็สัก มีเรื่องยิงกันฟันกันนี่ไม่เข้า
ไม่เข้าไปยุ่ง
เอาใช่ ไอ้สาลายบักสาดบักส้นตรีน โอ้ยเลี้ยงมาสวยๆเอาไปซะแล้วไปไปไปตามไปตามไป
เฮ้ยปีนี้งานวัดของตะคนเนี่ยยังมีเรื่องกันนะพวกเรา
อันนี้ฉันรับปากเลยจะไม่มีเรื่องอีกต่อไปเดี๋ยวใครก็ต้องรู้ว่างานนี้เราคุมได้เพราะเรามันนักเลงบ้านโป่ง
ถูกต้องโอลาฟบ้านโป่ง
ไม่มีใครเคยเรา
ของตะคนเจ็ดเสมียนเนี่ย
ถูกต้อง เพราะเรามันเด็กบ้านโป่ง
ใช่
ไม่มีใครกล้ากับเราอยู่แล้ว
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวกูพาไปเลี้ยงคนลุงลง
ไม่ไปไม่ไปไม่สู้กับเด็กเสิร์ฟ
เอาทำไมวะ
เด็กเสิร์ฟไม่ใช่คนไทยนี่แล้วก็พูดไม่รู้เรื่องวันนั้นสั่งไส้ย่างไปลากไส้ย่างหลังร้านมาให้ไม่เอา
กินกินเนี่ยไอ้สีกินบ่
มีจิโก้แถวภาคอีสานมาเว้ยเอ้ยต้อนรับหน่อยไหม
ได้กินอะไรไหมได้กินอะไรไหม
ได้กินอะไร
ได้กินไหม
กินปลาไหล
กินคนจน
ไม่ได้
ไอ้คนต่างจังหวัด เสอะมานั่งตรงนี้
เฮ้ยหนอ
ข้าวเหนียวที่กูสั่งทำไมยังไม่ได้วะ
โอ้ตกใจ
ใจให้วิบเลย
นึกว่าจะลุยแล้วนึกว่ากูต้องเหนื่อยแล้ว
น้ำจิ้มมีบ่น้ำจิ้ม
โอ้น้ำจิ้มมีบ่ น้ำจิ้มมีบ่ เฮ้ยหนอมาจากต่างจังหวัดเลยกูจะบอกให้พวกมึงนะถ้าได้เที่ยวบิ๊กซีเหมือนพวกกูได้แอคตาย
ชีวิตมันคงไม่เคยได้เข้าบิ๊กซีหรอกไอ้บ้านนอก
อะไร
ตำบิ๊กซี่มาคุย ทุย
ถุยไม่มีเสียง
ถุยสองที
น้ำลายเสียงไม่มาเลยเว้ย
สองที
นึกว่าจะใส่อะไรให้สักหน่อย เฮ้ยตำบิ๊กซี่นะมาคุย เมื่อวานก่อนนี่พวกกูไปย่างมา ใครได้มารู้มึงหูจักวะ
เฮ้ยพวกเรา
ครับพี่
เดี๋ยวไปบิ๊กซีเว้ยกินไอ้นี่หน่อยเว้ย
กินอะไรดี
พิซซ่า
พิซซ่าอีกแล้วครั้งที่แล้วก็กินครั้งนี้ไปก็ต้องกิน
เอ้ย
อย่ามาคุยอย่ามาคุย
อะไร
ของบ้านพวกกูเนี่ยใส่แป้งลงไปโรยบักข้าวทั้งหน้าใส่งาใส่น้ำตาลเพิ่มน้ำ <laughs> พิซซ่าบ้านกูแปลกวะ
แดกขนมก้อนแก้
เอามึงส่ง
เฮ้ยเมื่อเช้านี้ออกจากบ้านไหมเราสามคนฉีดน้ำหอมกุชชี่เว้ย
เมียเปล่า
ซัมกุชชี่อย่ามาคุย
ดีกูส่งให้อย่างดีแล้วนะ
ก่อนออกมานี่พวกกูกินกุชจี
กุชจีไว้กุชจีไว้
เฮ้ยมึงเห็นรองเท้ากูป่ะ
อย่าง
ด็อกเตอร์มาติน
ของกูนี่
อะไรวะ
ด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่
ปีเตอร์
มันได้ยังไง
เป็นไงเพื่อน เป็นไง
ได้ยังไงออกพักเหลา
นั่น
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี